เรามาดูคำตอบของข้อที่ สิบแปด กันต่อนะครับ เป็น O-net ปี หกสอง นะครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อข้อที่ สิบแปด หยกครับ มีเงินน้อยกว่าทับทิมอยู่ สิบเจ็ด บาท และทับทิมมีเงินมากกว่ามรกตอยู่ สี่สิบหก บาท ถ้ามรกตมีเงินอยู่ ยี่สิบเอ็ด บาท แล้วทั้งสามคน เขาถามหาว่าทั้งสามคนเนี่ยมีเงินรวมกันกี่บาท เขาถามว่าทั้งสามคนมีเงินรวมกันกี่บาทนะครับ วิธีการนะครับเราก็คิดว่าเขาบอกเงินมรกตมาแล้ว แล้วก็ถ้าเขาบอกเงินมรกตมาแล้วนะ สิ่งที่เราจะรู้ได้ก็คือเงินของมรกต เงินของมรกตก็คือ ยี่สิบเอ็ด บาทใช่ไหมครับ เรารู้แล้วว่าเงินของมรกตเนี่ยจะเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด บาท ถัดมาครับทับทิม ทับทิมครับเขาบอกว่าทับทิมเนี่ยมีเงินมากกว่ามรกตอยู่ สี่สิบหก บาท แสดงว่าทับทิมเนี่ยแสดงว่าทับทิมเนี่ยมันคือ ยี่สิบเอ็ด คือเงินของมรกตแล้วมากกว่ามรกตอยู่ สี่สิบหก บาท แล้วก็บวกกับ สี่สิบหก ใช่ไหมครับ เงินของทับทิมก็จะได้เท่ากับ หกสิบเจ็ด บาท โอเคนะครับ ถัดมาเรารู้เงินทับทิมแล้ว พอเรารู้เงินทับทิมแล้วเราก็รู้เงินของหยก แล้วก็รู้เงินของหยกนะครับ อ่ะ เงินของหยกมันก็คือ สิบเจ็ด บาท น้อยกว่าทับทิมอยู่ สิบเจ็ด บาท ทับทิมมี หกสิบเจ็ด บาท เงินหยกก็คือเอา หกสิบเจ็ด ลบไปกับ สิบเจ็ด ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบ บาท อ่ะ แล้วเขาให้เอาทั้งสามคนนะครับ มารวมกันก็ เราก็เอา ยี่สิบเอ็ด บวกกับ หกสิบเจ็ด แล้วก็บวกกับ ห้าสิบ ก็จะได้คำตอบ ก็คือ อืม หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท ก็จะได้คำตอบคือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ อ่ะ แล้วก็ขอตอบ ข้อนี้นะครับ ข้อที่ สิบแปด ก็ตอบเลยว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้อีกนะครับ